จุ่มมันกี่บาทไม่รู้ จุ่มในจุ่มของพี่มินชี่หนูโอนเงินให้
คือ
คือออกมาขนาดนี้ก็คือมองไอ้นี่ไม่ออก
บูธไหนหนูไม่แน่ใจเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยของพี่ตอมอ่ะชุดก็น่ารัก
จุ่มในจุ่มของพี่มินชี่อยู่บูธไหนอ่ะพี่ตอมรู้ไหมคะ
แต่ว่ากางเกงขาดไม่รู้ เอาจริงๆนะพรุ่งนี้ นอกจากรู้ว่าตัวเองต้องไปงานตอนบ่ายสองอะอย่างอื่นคือไม่รู้แหละ <laughs> บอกกันตรงนี้เลย
กางเกงเย็บยัง
ยังเลย
ยัง
คือพรุ่งนี้จะไปที่บูธโคตรคูลเวลาบ่ายสาม
แล้วไง
ไปด้วย
This Labubu is white. It's cream look like me.
Yeah.
ใช่ It's same. It's same Mamiu but this from Clip. It's a อะตอม Mamiu is on the room upstairs.
มันคือไอติมมะพร้าว แต่ทำไมได้กลิ่นทุเรียน
อุ้ย เพราะว่ามันตู้ข้างๆมันคือไอติมทุเรียน
นึกว่าพี่ตอมได้กลิ่นคนเดียว ตอนกินนี่ก็ได้กลิ่นทุเรียนเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออ
นี่รู้สึกว่าเขาน่าจะใช้ที่ตักอันเดียวกัน
ที่ต่างอันเดียวกัน
ไม่เห็นได้กลิ่นเลย
มีไอ้เขารสชาติมันแบบ
อืม
ได้กลิ่นปะ
ใช่ ไม่กินแหละ
แล้วนี่เธอไม่กินทุเรียน
อ๋อเออใช่มันต้องเป็นคนที่ไม่กินเนาะมันถึงจะได้กินหรือจะกินก็ต้องแบบไม่ใช่แบบชอบมากหรืออะไรอย่างเงี้ย
Next
คือหนูไม่กล้ารับปากอะไรเลยนะคะทุกคน
level dash dash dash
แล้วสิ่งที่หนูกลัวที่สุดเนี่ย
ลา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 
เขาเขาพูดอยู่ <laughs> จะบอกว่าสิ่งที่กลัวที่สุดพรุ่งนี้ก็คือกลัวว่าจะมีคนที่มารอแล้วไม่ได้เซ็น
อ๋ออ๋ออ๋อ sorry ไม่ได้เซ็นคิดเหมือนกันเลย
คือคนที่ได้เซ็นอ่ะมันยังไงก็ดีนะคะ
ใช่
เอาอะไรไปให้เซ็น รู้สึกว่าที่ที่บูธจะมีรูปนะคะ